อุทัยนะครับ ส่งอะไรมาขายกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในกล่องนี้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ ส่งมาขายกันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันภายใน1นาทีนะครับ เพื่อนๆที่ดูไม่ทันก็กดติดตามเพจกันไว้ก่อนเลยนะครับ กดติดตามเพจกันไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับอ๋อมีเพื่อนๆโทรมาขอซื้อของด้วยนะครับ นี่ครับห่อเสื้อฝนมาด้วยนะครับเนี่ย ห่อในเสื้อฝนกันมาเลย ใส่เสื้อฝนมาเลยนะครับ กันเปียกนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับ นี่ครับโอ้ยนี่นะครับ ในห่อนี้นะครับ เพื่อนๆก็โทรกันมาด้วยนะครับ มาเรามาแกะกันให้ทันนะครับ เสื้อฝนวิ่งไปข้างนอกบ้านแล้วนะครับ <laughs> กันฝนอย่างดีนะครับ ในห่อมีห่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันก็รีบไปกดติดตามกันไว้ก่อน แล้วเข้าไปดูในเพจใหญ่นะครับ นี่นะครับปึ๊ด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 นะครับ ในห่อก็ยังมีห่ออีกนะครับ โอ้ไม่นะครับ โอ้ไม่นะครับ1นาทีนะครับ ทันครับทันทันทันครับ ทันครับทันแน่นอน โอ้ยเหนียวมากครับ ไม่ทันแล้วล่ะครับ งานนี้ โทรศัพท์ก็มานะครับเห็นของแล้วครับเพื่อนเห็นของแล้วนะครับ ของที่เพื่อนๆส่งมาขายนะครับ จะมีอะไรนะครับ เฉพาะเพื่อนๆที่ติดตามในเพจใหญ่นะครับ ก็จะเห็นของครบนะครับห่อกันมาอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆชืดเลย นี่ครับ โอ้ยนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนแบงค์โบราณนะครับ แบงค์โบราณนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงนะครับ แบบเรียงเลขนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถึงจะโดนสนิมกระดาษไปบ้างก็คือโดนความชื้นไปบ้างก็แล้วแต่นะครับ สนใจอยากได้2ชิ้นนี้นะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ ทักมาเลยนะครับ